วันนี้เราก็จะมาฝ่าด่านไอ้ด่านอันนี้ให้ได้นะครับ โอเคนะครับ โอเค ขอด่านเดียวนะวันเนี้ยคือเหนื่อยแล้วนะครับ ขอแค่ด่านเดียวพอนะครับ ขอแค่ด่านเดียวก็พอนะครับ ถ้าชอบเนี่ยให้กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบเนี่ย คือแบบถ้าชอบให้ผมเล่นแบบเนี้ยขอให้กดไลค์เถอะนะ กดไลค์เถอะ ถ้าชอบนะ ถ้าชอบ ถ้าชอบกดไลค์นะ โอเคไหมถ้าชอบอะ ถ้าชอบนะกดไลค์ด่วนๆ กดติดตาม เลื่อนมาเจอปุ๊บกดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ไปก่อนนะครับ เพราะในอนาคตเนี่ย ผมจะสอนทุกคนในการเล่นแบบนี้ เล่นให้ได้แบบนี้ มันยากไหม ไม่ยากครับ แค่ต้องการทักษะ เห็นไหมครับ มันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ ทุกคนก็ต้องการทักษะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปฝ่ามัน สไลด์ไปเลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปฝ่ามันครับ ตั้งใจสไลด์ไปเลยเนี่ย สมมุติจะไปตรงนู้นใช่ป่ะ กระโดดทีนึงสไลด์ อ่ะ สูตรผมมันผิดไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวน้องผมก็ไปละ ปึ๊บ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 สไลด์ปาบปึ๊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 บตอนนี้แล้วสไลด์ โอ้โห ตอนนี้ก็ โอเคครับ ต่อ จึ๊บจึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ กลายเป็นหมา โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไปกันแล้ว โอเคนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับ โอเค